ครับกับอีกเรื่องเดิมนะครับที่เราคุยกันไว้ว่า โอเคคราวที่แล้วดูแผนภูมิดูอะไรไปนะครับพอดูแผนภูมิได้แล้วเนี่ย เราก็เริ่มรู้งานแล้วว่าเราจะทำอะไรนะครับพอรู้งานเสร็จแล้วเราก็จะมาดูต่อว่าโอเคเทคนิคในการวัดผลงานเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยนะครับมันก็จะ เป็นการจับเวลาเพื่อที่จะให้ดูว่าโอเคจริงๆแล้วเราจะวัดผลกันแบบไหน โอเคจากในระยะแรกที่เราคุยกันก็เป็นการศึกษาเวลานะครับเพื่อที่จะ ให้เวลามันเนี่ยเป็นมาตรฐานคงที่แล้วก็ได้จับเวลาได้นะครับแล้วก็ได้รู้ว่าการทำงานจริงๆมันเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็พอได้เกณฑ์แล้วเนี่ยเราก็จะเอามา ต่อมาก็คือเอามาทำอะไรครับเอามาเพื่อจับเป็นผลงานของแต่ละ บุคคลนะครับเพื่อที่จะขึ้นผลงานขึ้นตำแหน่งหรือว่ากำหนดแผนการในการวางแผนการผลิตได้นะครับ นี้ชื่อวิชานะครับในการวางแผนการผลิตไม่ใช่ในการศึกษางานเนี่ยนะครับก็คือหลักๆแล้วเนี่ยครับการศึกษาเวลาศึกษางานพวกนี้นะครับคือเทคนิคในการวัดผลงานนะครับซึ่งมีกระบวนการต่างๆโดยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะหาเวลาที่เหมาะสมนะครับที่คนทำงานแล้วเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเวลามาตรฐานครับเพราะฉะนั้นหลักวิชานี้คือ1หาเวลามาตรฐานได้2เอาเวลามาตรฐานเนี่ยไปตัดสินสายการผลิตได้ครับ ทีนี้พื้นฐานนะครับของหลักการ ทำงานนะครับหลักพื้นฐานของการศึกษาเวลาคือ1ศึกษากระบวนการนะครับที่เราต้องใช้เนี่ยเราต้องใช้แล้วรู้ว่าโอเคคนงานเนี่ยเหมาะสมไหมนะครับ แล้วก็การศึกษาเวลาเนี่ยเราจะมีเวลาในการอัตราเนี่ยทำงานเนี่ยเราจะมีหลายแบบแล้วเราจะต้องมาเรียนว่าคนนี้ทำเร็วคนนี้ทำช้าครับจะเป็นยังไง แล้วแต่ละคนที่ทำเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ซึ่งในแต่ละคนที่ทำเนี่ยผลลัพธ์มันออกมาเวลามันอาจจะไม่เท่ากันเราต้องมาหาค่าเฉลี่ยเราต้องมาหาเวลามาตรฐานที่เหมาะสมที่สุดครับผม ขั้นตอนพื้นฐานนะครับตัวนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็อันดับแรกเราก็ต้องมีอุปกรณ์ก่อนครับสมัยนี้เป็นอุปกรณ์จับได้ง่ายแล้วจากมือถือนะครับแล้วก็เราก็ต้องแบ่งงานให้ได้ว่าในงานที่เขาทำยาวๆเนี่ยใน1 process หรือใน1รายการผลิตเนี่ย แบ่งเป็นขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือการแบ่งงานง่ายๆนะครับ อันต่อมาคือเทคนิคในการจับเวลาเราต้องมาเรียนว่าโอเคจับยังไงอะไรยังไงแล้วก็ขั้นตอนในการหาเวลาที่เราบอกต้องสุดท้ายต้องจบด้วยเวลามาตรฐานครับผม ทีนี้มาตรวัดต่างๆเราก็ต้องเอาให้มันแน่ใจแน่เชื่อถือได้นะครับบางคนก็อาจจะใช้วินาทีหรือบางคนใช้เป็นนาทีแล้วแต่เลยนะครับแล้วก็เครื่องมือนี้รุ่นใหม่ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับบางคนสามารถ จับเวลาได้จากกล้องวงจรปิดก็ได้นะครับหรือว่าการทำงานในแต่ละเฟรมอะไรเงี้ยสามารถทำได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น ต่อไปนี้เรื่องการจับเวลาง่ายแล้วถ้าบางทีเนี่ยใคร search ใน Google นะครับอาจจะมีโปรแกรมแล้วนะครับโปรแกรมในการจับเวลาแล้วลอง search ดูมีนะครับ ทีนี้กำหนดนะครับวิธีการทำเวลามาตรฐานนะครับ เรา กำหนดเวลามาก่อนเราบันทึกเวลาได้ปั๊บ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 เวลาที่บันทึกได้นะครับ เราก็ต้องเอามา หาค่าเฉลี่ยของเวลาที่เราเลือกมาก่อน ว่าเวลาที่เราทำมาแล้วเนี่ย มันจะ โอเค อยู่ในช่วงที่ดีหรือไม่ดีนะครับเราก็เอามาคำนวณก่อนนะครับเพื่อเป็นตัวแทนของเวลา ที่เราจับได้ นะครับเรียกว่าเวลาที่ค่าเลือกหรือเวลาสังเกตนั่นเอง พอเวลาสังเกตได้เราก็ปรับหรือว่าประเมินค่าเพื่อให้เป็นเวลา ทั่วไปนะครับเป็น normal time เพราะบางคนทำเร็วบางคนทำช้าต้องปรับค่าก่อนนี่นะ เรียกว่าค่าปกติหรือ normal time ก็ได้เป็นค่า normal time ออกมานะครับ แล้วพอเวลาปกติเราได้แล้วเนี่ยนะครับมันก็เป็นไงครับ เวลาคนทำงานมันไม่ได้ทำตลอดเวลามันต้องมีพักมีเบรกมีหยุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบวกปรับความเผื่อของเวลาเมื่อยล้าเวลาเผื่อตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด อันดับแรกก่อนเป็นเวลาที่เรา จับมา เวลาที่เราจับ ก็คือเวลาที่เราเลือกหรือเขาเรียกว่าเวลาสังเกตเพราะมันทำไมมันชื่อสังเกต เพราะมันสังเกตจริงๆเราไปจับเวลามา10 ครั้ง20 ครั้งแล้วจับมาก็คือเวลาที่เราสังเกตแล้วเดี๋ยวจะมาเรียนว่าวิธีการปรับค่าอย่างไรนะครับ แล้วก็จะปรับเขาเรียกว่าปรับตัว factor อีกเฮ้ยคนนี้ทำเร็วคนนี้ทำเร็วไว้ต้องเพิ่มเวลาให้เขาหน่อยคนนี้ทำช้าต้องปรับเวลาลดลงนะครับเดี๋ยวมาเรียนกันต่อ พอได้เสร็จแล้วเราจะเรียกว่า normal time หรือเวลาปกติ เวลาปกติก็คือเวลาที่คนทำงานในเนื้องานจริงๆนะครับแต่ไม่ใช่ทำงานทั้งวัน ในเนื้องานจริงๆถ้าเราจับจะอยู่เวลาปกติ แต่สุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันต้องออกมาเป็นอะไรครับเวลามาตรฐานซึ่งเวลามาตรฐานเนี่ยต้องบวกเวลาเข้าห้องน้ำค่าพักเบรกพักกินข้าว ตัวนี้จึงเป็นเวลามาตรฐานจริงๆที่ต้องนำไปใช้นะครับก็คือตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเรียนกันอันนี้เกริ่นเฉยๆ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ้ยไม่ทันทันแน่นอนครับผมเราคัดมาแต่เนื้อๆนะครับเรียนเพื่อเอาไปใช้ ในโรงงานก็จะเป็นเวลาพวกนี้แต่คำเรียกอาจจะเรียกต่างกันบางคนเรียก standard time นะครับบางโรงงานเรียก STD STD เท่าไหร่ก็ตัวนี้แหละครับเวลามาตรฐาน ทีนี้ประโยชน์นะครับของการศึกษาเวลามาตรฐานคือใช้ เป็นการคำนวณต้นทุนได้นะครับต้นทุนว่าโอเคผลิตเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เวลานี้ใช้คนเท่าไหร่ครับมันก็จะเป็นเวลาที่เราสามารถเอามา ได้นะครับประโยชน์เวลามาตรฐานนะครับกำหนดค่าลงค่าแรงศึกษาเวลาประกอบการปรับปรุงงานการเพิ่มผลผลิต อยู่ในเรื่องนี้ทั้งหมด หนึ่งคือต้องหาเวลามาตรฐานก่อนนะครับเหมือนคุณบอกว่าคุณจะให้ค่าแรงเป็นชั่วโมงทำไมคุณถึงให้เป็นชั่วโมงเพราะคุณคิดแล้วว่าชั่วโมงนึงคุณต้องทำอะไรบ้างเงี้ย หรือคุณจะให้เป็นรายชิ้นครับรายชิ้นนั้นทำอะไรบ้าง ทีนี้ขั้นตอนมี8ขั้นตอนนะครับแต่อาจารย์จะพูดรวบๆไปเลยก็ได้อันดับแรกเราก็ต้องเลือกงานก่อน เลือกงานก็คือ1อาจจะเป็นงานที่มันยังไม่เคยมีเป็นทำเวลามาตรฐานมาให้เราเลยครับเช่นเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ต้องจับหรือว่าไม่มี standard time มาจากญี่ปุ่นสมมติเป็นโรงงานญี่ปุ่นอาจจะไม่มี standard time มาเลยโรงงานใหม่เครื่องจักรใหม่ คุณต้องมานั่งจับก่อนเพื่อจะจ่ายค่าเทอมไม่ใช่ไม่จ่ายค่าเทอมจ่ายค่าแรงนะครับว่าโอเค10ตัววันหนึ่งทำ10ตัวได้ตังค์เท่านี้วันหนึ่งทำ20ตัวได้ตังค์เท่านี้หรือว่าทั้งเดือนคุณต้องทำกี่ตัวกี่ชิ้นเนี่ยเป็นต้นนะครับเพื่อหาค่าแรง มาหรือว่าใครทำเกินได้โบนัสอะไรก็ว่ากันไป คือเปรียบเทียบเอาไว้เปรียบเทียบหรือเป็นเวลาที่มันเป็นศูนย์เวลาเป็นตั้งหลักก่อนเลยนะครับว่าคุณจะเป็นยังไงบ้างครับเหมือนเป็นเวลา standard ตั้งต้นไว้เลยนะครับก็ต้องประมาณนี้แหละครับเหมือนเวลาเรียนนะครับ standard เราคือต้องได้ 2.00 ถึงจะจบอย่างเงี้ยครับต้องตั้งต้นไว้ โรงงานก็เหมือนกันว่าผลิตเท่าไหร่ อันที่2นะครับบันทึกข้อมูลนะครับก็แล้วแต่สมัยก่อนที่ผมเรียนเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น กระดาษใช้มือจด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 แล้วก็มาหาค่าเฉลี่ยกดเครื่องคิดเลขไข่หมูก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเครื่องคิดเลข stat กดไปนะครับ ก็ได้แต่ปัจจุบันใช้คอมใช้อะไรก็ได้นะครับ3ก็คือการแบ่งงานย่อยครับการแบ่งงานย่อยก็เป็นขั้นตอนที่เราศึกษาว่าเราจะแบ่งยังไง ครับการแบ่งงานย่อยหลักง่ายๆคือควรจะแบ่งงานย่อยเนี่ย เท่าๆกัน ควรจะแบ่งงานย่อยไม่สั้นเกินไปไม่ใช่อันเนี้ย20วิอีกอันหนึ่ง2วิอย่างนี้ไม่ได้มันควรจะเท่ากันสัก10วิ15วิ20วิ10วิ15 12อะไรใกล้ๆเคียงกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ต้นยันจบตั้งแต่เขาผลิตจนจบผลิตจนจบ เช่นจะประกอบรถก็เริ่มตั้งแต่ประกอบรถเอาเหล็กมาประกอบยิงออฟเชื่อมเชื่อมเชื่อมใส่ล้อใส่เชื่อมก็ทำไปครับ มันก็จะไม่ควรสั้นไปหรือไม่ใช่ว่านานไปเพื่อนทำบางคน20วิแต่อีกงานย่อยหนึ่งไปสัก100วิอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ ทำด้วยปัจจุบันก็แล้วแต่ว่าจะทำยังไง ทีนี้เครื่องมือวัดสมัยก่อนเป็นแบบเข็มนี่ยุ่งยากมากปัจจุบันเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับมีแบบฟอร์มบันทึกอุปกรณ์ที่เราบันทึกเนี่ยแต่เราเลยนะครับ หรือว่าจะบันทึกผ่านหน้าจอคอมอะไรได้หมดครับ เป็นแท็บเล็ต ทำได้หมดครับ เวลาแบ่งงานเนี่ยเราก็จะแบ่งอยู่ง่ายๆก็คือ จับ2แบบแบบจับหยุดจับหยุดจับหยุด station ที่1จับแล้วก็ปล่อยไปคนจับอีกจับ station ที่1จับ คนทำงานย่อยที่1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 หรือคุณจะมาจับแบบสะสมก็คือจับไป1 2 3 4 5 6 7อ่ะแล้วหยุดจบที่7แล้วคุณวนกลับมารับนับ1 2 3 4 5 6 7แล้วแต่มี2แบบเลือกเอานะครับ นี่ก็คือเวลาสะสมก็ดีคนงานเขาก็ทำไหลไปไม่ต้องมานั่งจับ1 1 1 1 1ครั้งที่ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่1ไม่ใช่ จะยาวไปแล้วเรามาหาค่าเฉลี่ยหาเวลาแบ่งเวลาเองครับ ก็จะดีกว่าไม่ต้องมานั่งหยุดทำหนึ่ง ทีนี้การกำหนดวัฏจักรก็คือกำหนดวัฏจักรก็คือ หาค่าที่มันเป็นค่าเดียวครับหาขนาดกลุ่มตัวอย่างที่มันใกล้เคียงกันกำหนดวัฏจักรการจับเวลาก็คือ station สมมติ station ที่1ถึง7 station ที่1ถึง7เมื่อกี้เขาบอก บันทึกข้อมูลนะครับก็คือบันทึกได้หลายๆครั้งนะครับขั้นต่ำในการบันทึกเนี่ย เวลาเราจับก็จับ10รอบง่ายๆเลย10รอบ เขียน 10รอบ10รอบ ขั้นตอนที่1ถึง7ใช่ไหม ก็1ถึง7 1ครั้งนับเป็น1รอบ1วัฏจักร1 cycle รอบที่2รอบที่3รอบที่4รอบที่5 10รอบขั้นต่ำแล้วถึงจะมานั่งคำนวณได้ครับเราจะใช้ค่าเฉลี่ยนะครับเป็นเวลาที่ใช้คือมาตรฐานนิยมไม่ค่อยใช้นะครับ ก็แล้วแต่ ค่าเฉลี่ยก็คือจำนวนทุกตัวหารการหารจำนวนครั้งที่ นั่นเองนะครับ ค่าเวลาที่ได้หารจำนวนวัฏจักรที่จับสมมติคุณจะจับ20ก็หาร20แค่นั้นเองเอามาบวกกันหาร20ไม่ยาก ที่การกำหนดขนาดของตัวอย่างเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะครับเรียกว่าตารางเมแท็กหรือว่าเมแทงแล้วแต่ครับผมไม่ใช้ตารางสำเร็จรูปเพราะว่าสูตรมันจะไม่ใช้ที่เดี๋ยวคุณไปนั่งคำนวณเดี๋ยวจะลำบากครับก็เลยใช้เป็นตารางสำเร็จรูปนะครับมาให้ดู ไงก็ติดตามต่อไปที่การประเมินนะครับ ประเมินว่าโอเคมันได้มากได้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่มันคนทำแล้วมันโดดๆมากขึ้นไปอย่างเงี้ยตัดทิ้งอาจจะบางคนติดขัดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำทำทำแล้วมันหายเวลามันน้อยไปตัดทิ้งพยายามเอาค่าที่ใกล้เคียงกันครับในแต่ละรอบเวลา ก็ปรับค่านะครับเพราะฉะนั้นที่บอกไปนะครับ นี่เวลาสังเกต หรือว่าค่าเวลา ค่าสังเกตได้หรือว่าเวลาสังเกตต้องคูณประเมินก่อนใช่ไหมคูณองค์ประกอบว่าทำไมคุณช้าก่อนนะทีเนาะแล้วก็ถึงจะเรียกว่าเป็นเวลาปกติคนทั้งหมด นี่เดี๋ยวเราก็จะมาดูประเมินเรียนต่อให้ประเมิน วิธีการง่ายๆแล้วเดี๋ยวค่อยมา ทีนี้ระบบประเมินเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ประเมิน หลายวิธีเลยตามความพยายามการชำนาญการให้เปอร์เซ็นต์1ถึง100 0ถึง100แต่ผมโอเคใช้ตัวนี้ง่ายที่สุดนะครับว่าใช้กันหลากหลายแล้วก็นิยมใช้ที่สุดคือ Westinghouse จะมีการเกณฑ์การประเมินทั้งหมด4ด้านครับ Westinghouse ประเมิน4ด้านแล้วไงต่อWestinghouse ตัวเนี้ยนะครับ ก็ใช้กันแบบสากลแล้วก็มีตารางให้ผมมีตารางให้ง่ายนะครับ เราก็จะเอาเนื้อเน้นๆที่เขาใช้กันจริง Westinghouse คำนวณทั้งหมด4ด้านนะครับความชำนาญความพยายามเงื่อนไขในการทำงานหรือสภาพแวดล้อมเนี่ยครับแล้วก็ความสม่ำเสมอที่คุณทำแล้วก็จะรวมทั้งองค์ประกอบ4อันเนี่ยเป็นระบบการประเมินนะครับการทำงานของพนักงาน เพราะฉะนั้น เวลาเรากำหนดค่านะครับได้เวลาปกติมาจากเวลาสังเกตเมื่อกี้แล้วเนาะที่สังเกต บวกไอเราประเมินค่าการทำงานขึ้นมาแล้วก็จะเป็นเวลา พอเป็นเวลาปกติเสร็จปุ๊บเราก็เวลา คูณกับตัวนี้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะอันนี้เป็นอีกที่หนึ่งของเขานะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งนะครับค่าเผื่อเราก็จะมานั่งคำนวณค่าเผื่อกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมีสอนทั้งหมดนะครับนี่มีเผื่ออะไรบ้างเผื่อกิจส่วนตัวเมื่อยล้านะครับ ห้องน้ำนะครับเวลาเผื่อ ก็แล้วแต่ 5% 10% แล้วแต่ หรือว่าจะคิดจากเวลาทำงานทั้งหมดก็ได้ครับเพราะฉะนั้นค่าเผื่อทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทั้ง3ด้านนี้เนาะการซ่อมบำรุงค่าบางที maintenance ก่อนบางทีต้องเอาเครื่องจักรเข้าเอาคนเอาชิ้นงานเข้าเครื่องจักรตัดทิ้งตรงนี้ไปนะครับเหลือแต่เวลาเนื้อที่ทำงานเท่าไหร่ใช้เป็นตัวนั้นนะครับนี่แล้วเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะมาดูว่าตัวอย่างการศึกษาการทำงานเขาทำงานกันจับเวลากันยังไงทำกันยังไงแล้วค่อยมาเรียนคำนวณ ไม่ต้องกลัวนะครับ เหลืออีกไม่กี่ อย่างก็มีตัวอย่างให้ก็ทำลองทำกันดูจะได้รู้นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากอันนี้คือเกริ่นให้ดูก่อนนะครับ การจับเวลามีอะไรบ้างที่คุยกันไว้เนาะพอจับมาเวลาเนี่ยจับเวลามา10ครั้งนะครับมาหาค่าเฉลี่ยก่อน10ครั้ง มาหาค่าเฉลี่ยนะครับแล้วก็ดูก่อนว่าค่านี้ใช้ได้ไหมถ้าใช้ได้ปุ๊บเรียกว่าเป็นเวลาสังเกตนะเวลาสังเกตมาปุ๊บ เอามา บวกกับเวลาเลยครับ ประเมินการทำงานก่อนนะครับโดยใช้ Westinghouse Westinghouse เสร็จปุ๊บตัวนี้เรียกว่าเวลาปกติเป็นไง พอเวลาปกติ บวกค่าเผื่อใช่ไหม เท่ากับเวลามาตรฐานจริงๆเราต้องการนะตัวนี้มาตรฐาน เดี๋ยวมาเรียนกันนะครับค่อยๆทำไปทีละ step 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 มีอยู่3 step ไม่ยาก ง่ายๆนะครับแต่ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจพูดเหมือนรอดอเลย วันนี้ไม่ยากนะครับแต่ขอให้ทุกคนตั้งใจ <laughs> โอเคนะครับ ไม่มีงานเนาะวันนี้ก็ถ้าใครเรียบร้อยยังไงฟังไม่รู้เรื่องก็บอกมานะครับว่าไม่รู้เรื่องหน้าไหนสไลด์ไหนจะแจ้งให้ได้อธิบายฟังได้เดี๋ยวนัดกันเจออีกทีเนาะโอเควันนี้เป็นคลิปก่อนขอบคุณครับ